แขนเขาเป็น ทุบหลังเลยแม่
<laughs> ใช่แล้วบ่
แขนเขาที่เนี่ย
<laughs>
โอ้ โอ้ แขนเขาเว้ย
โอ้ยนี่เปลี่ยนแล้วแม่ แค่นั้นแล้ว งามอยู่เว้ยยับไปอีกได้ไหนนะฮะ เฮ็ดนั้นใหญ่แล้วว่ามันซับทอมน้ำแม่เด้
เออ เอาน้ำ
เออซับออกมามาซ้ำนี่
ปลูกผักหลายอย่างนะเจ้าเนาะ
เออโอ้ยสวนผสมเนาะ สวนร่วม เทื่อผู้อยากอันหอมเทื่อผู้อยากผักซี่ เทื่อออม
ปลูกผักหอมนี่
ปลูกผักหอม ผักเสียนมันนั่นแหละเว้ย
โอ้ผักจะร้อนหลายแห่งเลยเนาะ
ยังแซ่บ ปลูกไปเรื่อยๆเทื่อละนานท้องสองนาน
ปลูกยังไงล่ะเจ้าน่ะคือหลายแท้คือปลูกหลายอย่างแท้เจ้า
โอ้ยก็ปลูกหลายเลยเนาะ ก็ปลูกหลายก็เทื่ออยากก็เฮ็ดจังไดใครก็ไปซื้อหมู่เก็บใส่แรงใส่ง่ายเนาะ เออขุดจังซั่นล่ะ ปลูกผักปลูกผัก กำลังสิปลูกผัก ผักอยู่จังนี่
หอมเลยแม่ หัวบอมเก่าตัวนี้
ฮะ
เห็นบ่
ปลูกได้แล้วนี่มันบ่เห็น
โคตรหวนแล้วบ่เจ้าโคตรสวนแล้วบ่
โหดเลยเด้โอ้ยสวยเลยเด้หำ หิวเข่าเลยเด้เฮาเดี๋ยวนี้ เข่าก็นึ่งไว้ซื่อๆ
เมื่อย เออ เมื่อยกันไหนวะ
เมื่อย
แดดร้อนครับ
หิวเข่าเลย
หิวเข่าแม่
เดี๋ยวสิไปกินเข่าก่อน
ฮะ
หาเข่ามากินเนาะ
มีหยังกับเขากินข้าวแล้วปะเนี่ย
บ่มีหยังแล้วมีแต่แจ่วบองเลยเว้ย แจ่วบองกับบักทั่วกับ
เดี๋ยวผมจะไปเอาแจ่วบองซะนะ
แจ่วบองกับถั่วเก็บถั่วก่อนนะสัน
หิวข้าวอ่ะ เออ
เก็บถั่วก่อน เก็บถั่วก่อน นี่แหละเนี่ยกินกับแจ่วบองก็ได้น้ำปวดปวด ถั่วก่อนถั่วธรรมศาสตร์เจ้าของบริสุทธิ์หวานฉีดยาจากเธอได้ถั่วก็ได้ ของเฮ็ดเองเจ้าของปลูกเองกินเองนี่ล่ะ
ข้าวเหนียวก็แจ่วบองเด้อ
บ่
ข้าวเหนียวก็แจ่วบองนี่
เออกินโลดกินโลดหิวกินหยังก็แซ่บอยู่ดอก หิวแซ่บ บ่เอาบ่สมหำ
บ่เอาแต่ข้าวเหนียวเนี่ย
กับแจ่วบองบ่
แจ่วบองมา โอ้ที่เขาบ้านจิ๊บไงนี่
เออกินไงโลด
เขาแล้ว
จะอิ่ม
นั่งเลยดิ เมื่อย
โอ้ยเมื่อยเว้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเฮา
ทิบเขาคนเอานั่งอยู่เลยโอ้
น้ำบ่มาสิบ่อันนั้นเนาะคือบ่เอาน้ำมาให้กินแหน่
คุณนะ มีหัดเจียวบองนะพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวแจ่วบองพร้อมแล้วแจ่วบองยายหลอน
แมน
ครับมีสองสูตรเนาะ
แมนสูตรหนึ่งแมงดา
มี สูตรน้ำพริกแล้วก็อันนี้แมงดา
คือบอกมา
ใช่ <laughs> กันแล้ว
ใช่ว่า
ง่ายมาหน่อยเอา กินพุลกระพุกเลยก็ได้ตัวนี้ ข้าวเหนียวอ่อนๆเลยไป โอ้ยกินข้าวกินกับถั่วเนี่ยบ่
กินกับถั่วตัว
มีบ่หอมยังไงบ่
โอ้เอา
ไปเก็บบ่หอมไปเก็บบ่หอมโอ้ย
เก็บเอาก็ได้
เก็บบ่หอมก่อน
พักยังบ่ได้เด้ถั่ว ให้เขียวบ่ดี เก็บหอมก่อน โอ้ยผักหอมกันได้คือมีแต่จะหยาที่เอาตัวพี่ดอกที่จังว่ามีหยา
หอม ล่างบ่ล่างหมูทวนบ่ล่าง
ล้างเลยเว้ย ถั่วบ่ล้างก็ได้เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อ กินโลดเพราะหอมล้างอยู่จานมันถูกขี้ดิน
ทำผิดไปจ้ะ เป็นก็บุญขนาดว่า
พ่อบ่ทำนี่
เอาซ้ำเลยแม่ปะ
หิวข้าวเหื่อย่อยเหื่อย่างฮ้อนแดดกับปานนั้น เอาบกของพวกบัวกลับ
เอานี่นะเอาบัวไปนั่น เอาบัวไปนั่นเอาบัวปลูกแล้วมาเอาตัวไหนก็ได้
แนวแสบเลย หวานจ่วยจ่วย
เอาเจ๊มึงด่าอย่าง
แจ่วมังดาเลยเว้ยแจ่วมันหอม
เจ๊มึงด่าพี่น้องโอ้ เจ๊มึงด่าเลยเจ๊พริก
พริก
เอา
พริกเก่าพริกเก่า ห่วย
เอาไป
เริ่มสวัสดี
ว้ายสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีมันนี่อยู่สวนยายหลอนนะครับเนาะกะ หิวข้าวพี่น้องเฮ็ดให้เพิ่น ปลูกผักไอ้ผักหอม
เฮ็ดนานผัก
เนาะ เห็นนั้นผักเห็นนั้นผักสิปลูกผักกันแหละหิวข้าวเช้ามากินข้าวเช้านำกันนะพี่น้องเด้อ
กินข้าวเช้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
กินกับ แจ่วบองอะไรพี่น้องนะครับแจ่วบองนะครับยายหลอนเนาะ แจ่วบองยายหลอนเนาะ
เฮ็ดเวียกน้ำกินน้ำมันจังแซ่บ
อันนี้ มีสองแบบแจ่วแมงดาเอากินข้าวกันแม่ พอก็ได้ ตุ๋ยคำหน่อยแท้ นี่รสยังนี่รสยังบ่ล่ะ
คันหิวย่างก็แซ่บเลยเนาะ
รสแมงดา แซ่บของแท้เลย
หิวย่างแซ่บ
หิวข้าวแซ่บเลย
กินแบบบ่คืออีหยังบ่ย่านเป็นมาดอกบ่เล่นดอกเพราะว่าปลาแดกสุก
ไม่อยากทุกเลยอ่ะ
ปลาแดกสุกแล้วเด่น
เอาไว้จนพอไหม
ได้โดน
เป็น6 เดือนเนาะ โอ้
เอาไว้ได้7 เดือนเอาเขาย่อยไว้
ลูกเขาแห้งไป
เพราะว่า เขาย่อยใช่ มันสุกแล้ว
หัวหอมสิปลูก
ปลูกย่ำกินย่ำ
ตัวนี้มังดาบ่ตัวนี้แจ่วธรรมดาแจ่วพริก
แซ่บอยู่เว้ยคนละโดด
แซ่บเนาะ ลูกเขาแห้ง
น้ำบ่มาย่านจะแซ่บเนาะ
แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องนะ โอ้
ถ้ากินแบบห่อนๆเขาเลย
เนาะเขาหอนๆนะ
เจ้าใช้ก็กินหันเลย
พกไปน้ำในป่าในไฮ่สบายเลย
แม่น เราหิวข้าวมากคือจังซี่ เราหิวมากก็กินเลย
แซ่บครับ หักกันนะ สี่ก็มันไงนะแม่ หงอมั่ว
มันก็แซ่บอยู่ตัวนี่มันบ่ได้เผ็ดโพดเด้เนาะ
แจ่วบองอยู่ของเนาะ
บ่แม่นว่าย่องเจ้าของดอก แซ่บมันก็ของแซ่บกับผู้มักผู้มักกินมันก็แซ่บ
แม่น
ผู้มักกินนี่สิดีบ่ซุอย่าง
แต่ว่า เขาเฮ็ดขัวสุกเนี่ย มันสุกมันดี ทุกคนก็จะ
นั่นแหละจังว่าเก็บก็ได้ดน
เชื่อไปจนแม่น
เก็บไว้ห่มก็ได้บ่หาแต่ใส่ตู้เย็น สมมุติว่าบ่มีตู้เย็นนะ ไปทงไปท่าไปใช้กระดามพกไปนำ ผู้ที่อยากใช้ก็ตุ้ยกินหัน กินแล้วก็อัดกลับไป บ่มีหมดไม่แม่งเขาได้เลย
เกือบหาแล้ว
แซ่บไปดี
แขนเขาไปเลย ทุบหลังเลยแม่
<laughs> ได้แล้วบ่
แขนเขาอีกทีเนี่ย
<laughs>
โอ้ โอ้ แขนเขาเว้ย โอ้ มันมีข้าวเหนียวเนาะ มันมีน้ำเว้ย
โอ้ยน้ำบ่มาเว้ย
แขนเขาอีหลีเด้นั่น
มันก็สิตายโลดแล้วแนวนี้ <laughs> ตายกระแดโลดแล้วแนวนี้น้ำบ่มาเว้ย
คำเนี่ยอิ่มเลยผมไม่มากนะ
จำนี่ก็อุ่นท้องแล้วจำ
อุ่นท้องทำอุ่นท้องไปคุดต่อ
ดีบ่เจียวก็ได้
คำมันเนาะ คำ
จักว่าคันมันเผ็ดก็อย่าจำหลายเนาะ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
บ่เผ็ดจำนี่ผู้เขาเจ้ากินเผ็ดใจเขาเจ้าบ่ได้ว่าเผ็ดเด้
แซ่บของแท้
ถ้าว่าบ่เขากินเผ็ดบ่ละ
นี่มันจะ
ยิ้มแล้ว เฮ็ดเป็นตาแซ่บพะโล้เว้ย คำใหญ่นะ เอาคำโผก็น่าเถื่อคำนี้นะสุดท้าย
ยินมาเจ้าเดี๋ยวเบลน้ำมาให้เด้อเบลน้ำมาให้เด้อ
ยิ้มเลยเด้ เออไปเอาน้ำมาเนี่ยสิแขนเลยเด้
ย่างแกงเขาเลย
จะได้แขนเขาเลย สาวว่าลงเด้
เออนี่ใกล้งานซื้อมา
เออเห็นไหมเบ้อ
มาแบบเร็วเลย แขนเขาหน่อยเนี่ย เดี๋ยวอีกคำมันได้ไหมยินหรอ
ยิ้มแล้วคำใหญ่เฮ้ย
เดี๋ยว โอ้ แซ่บเขาเนาะ แจ่วบอง
กินข้าวปลาพี่น้อง พ่อพักอยู่ไสกินอยู่หัน
อิ่มนะ อ่ะบอกพี่น้องเพิ่น ครับกะ
แซ่บดีเว้ย
มื้อนี้กะมาเฮ็ดสวนมาเฮ็ดไอ้สิปลูกผักนะครับปลูกผักไอ้ผักหอมนั่นแหละเนาะนะครับ แล้วก็หิวข้าวพี่น้องแล้วก็เลยได้แจ่วบองนั่นแหละแจ่วบองยายหลอนเนาะ <laughs> แจ่วบองยายหลอนมีรสแมงดา กับรสพริกนะครับแจ่วบองเป็นยายหลอนเฮ็ดเองนะครับฝากพี่น้องนะครับเนาะ
รสเดียวกันแต่ว่าตัวนึงหอมตัวนึงบ่หอม
ฝากพี่น้องน้ำแน่นะครับ แซ่บของแท้พี่น้องกินอยู่ไสก็ได้กินอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงอยู่ป่าก็ได้นะครับ รสชาติดีแน่นอนนะครับรับประกันฝีมือยายหลอนนะครับ มีหยังฝากพี่น้องบ่แม่
ขอบคุณติดตามนี่แหละแจ่วบองจำ
ขอบคุณพี่น้องเนาะ แม่เจ้าขายปลูกไรไปเลยเนี่ย
15 บาทบ่แพง
โอ้ 15ทุกคนก็ซื้อได้ที่ซั่นน่ะ
แม่น
โอ้15
ถ้าขายเป็น โหล
โลนึง
โหลละ120 บาทถือป๋องละ10 บาท
120โอ้เอาเป็นโหลขายส่ง
ขายส่ง
120 บาท
แม่นขายส่งแพ็คหนึ่ง
แพ็คหนึ่งเนาะ โอ้12กระปุก
เออ12 กระปุก
ปุกละ 10 บาทโอ้ถึงนะ
ถ้า
ราคา
ขายปีกได้บัตรถ้าใครอยากได้ป๋องเดียว
15 บาท
15 บาท
2 ป๋อง
2 ป๋อง30 บาท
<laughs> 2 ป๋อง30กะฝากได้พี่น้องเด้อฝากอุดหนุนยายหลอนนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับกะ ปุกละ15 บาทถ้าแยกนะครับแต่ว่าถ้าเอาหลายๆ โลนึง12กระปุกกะตกกระปุกละ10
แมน
บาทก็ซ้ำมา120
แมน 120
120 แม่นครับ
แต่ว่าถ้าไผอยากได้ ติดใจ
ก็
คือพอใจ
ติดต่อมาทางแชทก็ได้เนาะครับเนาะ
ติดต่อมาทางแชทก็ได้หรือว่า
ทางแฟนเพจก็ได้
โทรมาก็ได้มีเบอร์โทรพอ
มีเบอร์โทรอยู่ ก็จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การสนับสนุนตลอดมาแล้วก็ให้การติดตามทั้งติดตาม แม่กับลูกนะครับยายหลอนกับฮ่องป่งนะครับเนาะจะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ
จ้า จ้าจ้า
ที่มาติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนตลอดมาอย่าลืมนะพี่น้องนะฝากอุดหนุนไอ้แจ่วบองยายหลอนด้วยนะครับเด้อไปพอทีมหนานะแม่เนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ